วันที่สิบสามตุลาคม ก็เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชเมื่อแปดปีที่แล้ว สิบสามตุลาคม แปดปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เมื่อรายการเราไม่ได้ทำรายการ ในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็จะขอคุย เรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล ในช่วง พักกลางรายการไปเดี๋ยวจะกลับมาคุยนะครับแต่ว่า ทุกท่านก็คงจะรำลึกถึงพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ที่ได้ เสด็จสวรรคตจากพวกเราไป เมื่อแปดปีที่แล้ว แล้วพอถึงวันนี้เป็นวันครบรอบรำลึกถึงวันคล้ายวันสวรรคตเนี่ยทุกปี ผมและท่านผู้ฟังทั้งหลายผมเชื่ออย่างนั้นนะครับก็จะนั่งนึก และจะนึกอย่างนี้กันไป ทุกวันที่สิบสามตุลาคม จนกระทั่งชีวิตเรา จะหาไม่ จะตามเสด็จไปรับใช้ บนสวรรค์ เราต้องขึ้นสวรรค์ตามพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่า เราเป็นคนดี <laughs> เราเป็นคนดีเราดำเนินชีวิตมาตั้งแต่เกิด ไปจนกระทั่งเดี๋ยวเราตายเนี่ย เราทำความดี มาตลอดหรืออย่างน้อยก็มากกว่าความไม่ดีแล้วกันนะครับ แต่ว่าเรามีจิตใจมุ่งมั่นว่าเราอยากจะช่วยพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ทุกราชวงศ์ทุกราชอาณาจักรจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยสร้างประเทศให้มันมั่นคงยั่งยืน แล้วรับใช้พระเจ้าอยู่หัวในรูปแบบที่พระองค์เป็นประมุขของชาติ ไม่ใช่ผู้บริหารรัฐบาลเพราะประเทศชาติมันเปลี่ยนไป ตั้งแต่ เก้าสิบสองปีที่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น เมื่อพระเจ้าอยู่หัวยังทรงอยู่ เหนือ สรรพสิ่งทั้งปวงในหัวใจของเรา แม้ว่าแต่ละพระองค์และล่าสุดพระองค์ที่สิบได้เสด็จจากเราไปในทางฟิสิกส์แล้ว ขึ้นไปอยู่สวงสวรรค์ในทางจินตนาการแล้ว เราก็จะต้องขึ้นสวรรค์ตามด้วยการทำความดีต่อเนื่องจนกว่าเราจะตาย มาถึงวันที่สิบสามผมก็จะนึกถึงทุกทีเออชีวิตเรา เราเป็นลูกชาวบ้านเกิดมาเติบโตนะแล้วเรา <coughs> คิดถึงพระเจ้าอยู่หัวยังไงบ้างทั้งทั้งที่เราไม่มีความเกี่ยวข้องโดยตรง อะไรตั้งแต่เกิดนะครับก็เป็นเด็กชาวบ้านธรรมดาแล้วโตขึ้นมาเราทำอะไรบ้างเออแล้วก็เห็นรูปเห็นปฏิทินเห็นภาพเห็นตามเสด็จนะครับ ผู้คนตามเสด็จบางทีเราก็ไปโบกธง รับเสด็จตามริมถนนที่บ้านสามชุกสุพรรณบุรี หรือที่กรุงเทพจำได้ก็มีตอนเราเข้ามาอยู่กรุงเทพที่ถนนพหลโยธินอาจารย์เขาบอกออกไปนะครับ ไปรับเสด็จนะ แล้วบางทีก็เสด็จบาทบางจุดแล้วบางทีผมก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าด้วยนะ แม่มันเป็นชีวิตที่ เราจะต้องอยู่ให้แผ่นดินนี้มัน ล่องลอยสู่สวงสวรรค์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าใครจะมาแผ้วพาน พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใดสถาบันพระมหากษัตริย์หรือจะทุบทำลายประวัติศาสตร์เซาะกร่อนบ่อนทำลายที่ผู้ที่ไม่ได้ต้องการจะทะเลาะกับใครนะครับ เพราะมันเป็นความสุขอ่ะ มันเวลามีคนเกิดมารุ่นหลังๆแล้วไม่ค่อยได้อ่านประวัติศาสตร์ไม่ได้ค่อยฟังคนแก่เล่า ประสบการณ์แล้วก็เตลิดเปิดเปิงไปในทางความคิดแบบใหม่เนี่ย ผมว่าวันที่สิบสามทุกท่านละกัน หาอะไรอ่านที่เกี่ยวข้อง นั่งคิดคิดคำนึงถามพ่อแม่ปู่ย่าตายายก่อนท่านจะจากไปแล้วก็ปรับตัวเองไปเอาหนังสือมาอ่านไปเอาประวัติศาสตร์มาค้นแล้วก็เถียงกับตัวเองให้ได้ว่า เราจะขึ้นสวรรค์ ตามพระเจ้าอยู่หัวไปเพื่อรับใช้ประเทศชาติจากเบื้องบนลงมาข้างล่าง แล้วให้ประเทศนี้มันดีต่อไป ได้ไหมได้ใช่ไหมใช่ แล้วเราเห็นพ้องต้องกันนะ ว่าความมั่งคั่งยั่งยืนของราชอาณาจักรไทยเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ ก่อร่างสร้างราชอาณาจักรยุคโบราณมาแล้ว เอาง่ายๆตัดตั้งแต่เจ็ดเกือบแปดร้อยปีที่แล้วที่สุโขทัย เรื่อยมาจนปัจจุบันหรือจะย้อนไปถึง ศรีเทพ ลึกไปเลยนะทวารวดีก็ไม่ว่ากันแต่ผมจะขอเอาแบบสมัยใหม่หน่อยนะครับประวัติศาสตร์สมัยใหม่ก็คือเอาตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตเลยประมาณนั้นแล้วเราไปอ่านดูนะครับจะพบว่าถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ไม่ว่า ข้างในราชวงศ์นั้นจะเปลี่ยนแปลง การขึ้นครองราชย์กันแบบไหนก็ตามเราจึงมีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้แล้วครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นพม่ารบกันเมียวดีใกล้แตกไม่แตกนะครับผมก็กลับไปอ่านประวัติศาสตร์อินเดียประวัติศาสตร์พม่าประวัติศาสตร์รัชกาลที่ห้าแล้วผมบอกโอ้โห สุดยอด ถ้าเราอ่อนแอตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของพม่าพม่าก็เป็นส่วนหนึ่งของอินเดียอินเดียพม่าไทยแลนด์สยามก็เป็นอาณานิคมของ อังกฤษ เสร็จแล้วอังกฤษ ต้องหนีไปสงครามโลกครั้งที่สองก็ปล่อยให้พวกเราเละเละรบกันเองแบบพม่าเนี่ยไม่รู้กี่เผ่า ปรากฏว่าไทยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของอาณานิคมอังกฤษ ก็เรียกว่า British India ซึ่งจะมีเบอร์มาแล้วก็จะมี เกือบมีสยามครับ ตกลงไม่ใช่นะนี่แหละพระเจ้าอยู่หัวของเรา คือถ้าพูดแค่นี้แล้วยังจะไม่เข้าใจอีกนะครับก็ต้องอ่านอีก ผมไม่ทะเลาะอะไรรุนแรงนะครับถ้าไม่เข้าใจ ลูกหลานอ่านอีก ไม่เข้าใจคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือไม่เข้าใจคุยกับใครก็ได้ที่เขาเข้าใจนะครับ ในที่สุดแล้วผมว่าพอเข้าสู่วัยมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเข้าใจ แล้วเราจะสร้างชาติประชาธิปไตยแบบมีพระมหากษัตริย์อันเป็นประมุขได้อย่าง มีความสุข แล้วก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์อังกฤษอเมริกายุโรปอย่างที่ผมทำผมเป็นลูกผสมผมเป็นลูกครึ่งครับตะวันตกตะวันออกไทยอังกฤษนะคาร์มาร์กผสมเพลโตผสมจิตภูมิศักดิ์ ปนกันไปเยอะแยะไปหมดแล้วก็ผสม พระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ที่สอนออกมาทำให้ชีวิตเราก็เป็นอย่างเงี้ยมีความสุขครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพักรายการสักแป๊บหนึ่งนะครับผมจะกลับมาคุยถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในมุมมองที่ผมจำนะครับเป็นบางส่วนแล้วก็จะแนะนำว่าท่านไปหาอะไรที่ไหนอ่านไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เพื่อความสุขสมบูรณ์ในการเกิดมาเป็น พลเมืองไทยและพระสงฆ์นิกรไทย เนื่องจากว่า เมื่อวันอาทิตย์วันที่สิบสามตุลาคมก็อย่างที่บอกนะครับเป็นวันที่พระเจ้าอยู่หัวของเรา จากไปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ แปดปีแล้วนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยทุกคนจำได้ทุกวันนี้ยังจำได้อันนี้ผมก็จะเพียงจะบอกว่าในส่วนของผมเองก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะคล้ายกันก็คือว่า ตลอดชีวิตมาก็คงจะมีการคิดคำนึง พูดเขียนแล้วแต่ว่า บริบทของชีวิตท่านเป็นยังไงนะหลายท่านอาจจะเป็นนักคิดนักเขียนเป็นครูอาจารย์เป็นข้าราชการก็อาจจะมีการพูดคุยคำนึงถึงหารือกันหรือไม่บางคนก็อาจจะเขียนบทความ หรือคุยให้กับลูกหลานฟังเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่อ่ะมันเป็นธรรมชาติของพระสงฆ์นิกรทุกคนที่จะพูดถึงความดีงามของ เอ่อประเทศไทย การปกครองของไทยแล้วก็สถาบันที่สำคัญของไทยโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ให้กับลูกหลานต่อเนื่องกันไป แล้วให้ลูกหลานคิดอย่างเสรีที่จะคิดอะไรต่อไป แต่ถ้าจะถกเถียง ก็ให้ถกเถียงกันอย่างเสรีด้วยเหตุผล นะผมก็จะทำเท่าที่ผมทำได้พันก็จะขอแนะนำอย่างนี้นะครับที่เห็นบนจอก็คือว่าเท่าที่ผมทำได้และทำมาก็เนื่องจากว่าเป็นสื่อสารมวลชนบ้างเป็นอดีตนักวิชาการประเดี๋ยวประเดาบ้างนะครับเอาเป็นว่าเท่าที่ผ่านมาผมเจออะไรคิดอะไรและเขียนอะไร อ่านอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าโดยเฉพาะเพราะวันนี้เราพูดถึงเมื่อวันที่สิบสามคือเมื่อวาน แปดปีของการสวรรคตของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ไปหาอ่านได้ อันนี้ส่วนตัวเฉพาะของผม <laughs> เหมือนกับที่ จอร์จออร์เวลบอกว่าไอ้คนเขียนหนังสือเนี่ยก็คงจะมีอีโก้ผมก็เห็นด้วยนะครับ ผมก็อยากจะมีอีโก้อยากจะบอกว่าเฮ้ยผมทำเรื่องนี้เขียนเรื่องนี้แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าใครสนใจก็ไปอ่านแล้วผมก็มีความสุข ไม่อ่านก็ผมก็มีความสุขเพราะว่าจอร์จออร์เวลเขาบอกว่า why I write นะก็ผมเขียน เพื่ออยากให้ผมมีความสุขจะได้แสดงออก ใช้คำว่าอีโก้ <laughs> อันนี้อาจจะแรงไปนิดนึง ไม่อ่านผมก็มีความสุขเพราะว่าผมเขียนแล้วนะครับแต่ถ้ายิ่งอ่านแล้วคุยกลับมาวิจารณ์บวกลบก็ยิ่งมีความสุขใหญ่ ในเว็บไซต์ ที่จะอยู่ไปยาวหลังผมตายก็จะบอกลูกไว้เก็บไว้จนกระทั่งไม่มีตังค์จ่ายค่าเว็บไซต์นะครับนะ ก็จะอยู่ไปสักสิบยี่สิบปีหลังตายเนี่ยหาอ่านได้นะแล้วถ้าเราลำบากยากจนขายคืนหรือมีคนมาซื้อชื่อ ไทยวิชั่น ดอท คอม ไปในราคาที่เหมาะสมก็ขายนะครับ ใครอยากจะได้เว็บไซต์ ไทยวิชั่น ดอท คอม นี่ผมซื้อโดเมนนี้มาตั้งแต่เกิดเว็บไซต์นะครับผมคิดว่าชื่อนี้มันสวยนะครับไม่ใช่ชื่อส่วนตัวเป็นชื่อไทยวิชั่นวิสัยทัศน์ไทย ผมมีไทยวิชั่นก่อนคุณทักษิณนานหลายปีเลยครับ ก็คือมีเว็บไซต์ชื่อไทยวิชั่นในเนี้ยผมจะมีหลายเรื่องนะที่เห็นบนจอเป็นเพียงบางส่วนนะครับ ผมจะมีเรื่องอย่างเช่นปกสีส้มก็คือเรื่องบทสรุป เกือบย่อแต่มันยาวๆว่าในหนังสือ The King of Thailand in World Focus ของสมาคมผู้สื่อข่าว ต่างประเทศในประเทศไทยเขาได้รายงานเรื่องพระเจ้าอยู่หัวในโลกนี้ยังไงบ้างยาวเลยนะครับผมก็เอามาย่อแล้วก็ย่อแบบเยอะเลยนะ เกี่ยวกับว่าฝรั่งเขียนพูดคิดอะไรเกี่ยวกับรัชกาลที่เก้าและพระราชินีและราชวงศ์นะครับ แล้วก็ มีหนังสือต่างๆที่เป็นพระราชนิพนธ์ และพระราชนิพนธ์แปลและที่ทรงพระราชนิพนธ์เขียนเองก็ก็จะอยู่ในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นติโต A Man Called Interpret นะ ซึ่งแปลมาเป็นนายอินผู้ปิดทองหลังพระคุณทองแดงพระมหาชนกนะ หนังสือสำคัญสำคัญของพระเจ้าอยู่หัวนะมีสี่เล่มนะ เพราะฉะนั้นท่านก็ สนใจเข้าไปอ่านได้นะครับ ก็ ผมย่อและเขียนไว้ให้นะแล้วถ้าเกิดมันหาง่ายครับถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ ไทยวิชั่น ดอท คอม เนี่ยข้างหน้า ก็จะมีเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ค้างไว้หลายเดือนแล้วยังไม่เอาออกแต่อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเวลาถ้าเอาออกจากหน้าหนึ่งผมจะทำจุดให้คลิกเข้าไปได้เสมอ แต่ถ้าเข้าไปที่เว็บไซต์ ไทยวิชั่น ดอท คอม เนี่ย เข้าไปที่ Thailand เมนู Thailand Thailand แล้วก็กดไปอีกทีก็จะมี Monarchy นะครับคือสถาบันพระมหากษัตริย์ใน Monarchy นี้ก็สารพัดเรื่องกดไปกดมาก็จะเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้ อ่านได้ไปหมดเอาไปก๊อปปี้เอาไปพิมพ์ใหม่เอาไปทำ pamphlet ใบปลิว บอกผมนิดผมจะได้ภูมิใจว่าเขียนแล้วมีคนเอาไปทำต่อนะแล้วเอาไปเขียนต่อเอาไปพิพากต่อก็โน้ตสักนิดหนึ่งเอามาจากไหน เพราะว่าหลังเราตายไปแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีลูกหลานเหลนเขาจะได้โอ้ยใครวะดรสมเกียรติ <laughs> อันนี้อีโก้นะครับ อีริกแบลร์หรือว่าจอร์จออร์เวลเขาเขียนไว้เมื่อวานผมนั่งอ่านแล้วเออใช่อ่ะแต่เราไม่พูดกันแต่ก็เป็นทางบวกนะครับคือว่าเขียนแล้วอยากให้คนอ่าน ถ้าคนอ่านแล้วเอาไปเผยแพร่ต่อก็ชอบนะแต่ถ้าคนอ่านมากน้อยโทษตัวเองนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เขียนอะไรหวือหวา ก็จะมีโอ้ยสารพัดเรื่องที่อยู่ในเว็บไซต์นี้ท่านเข้าไปได้แล้วมันจะมีบทความที่ผมเขียน เป็นประสบการณ์ส่วนตัวตั้งแต่ วัยเด็กแล้วกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าอยู่หัว กับตัวเราเองว่าไปเจออะไรมาบ้างก็คือ ตอนที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จ ไปทรงประทับแรมที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดผม <laughs> เมื่อปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด ตอนนั้นผมอยู่ป หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ป สอง ผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอ่ะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยคนในตลาดสามชุกก็มารวมทำหนังสือแล้วก็เอาภาพเก่าๆที่ชาวบ้านในตลาดนะก็เก็บเก็บไว้ก็เอามาพิมพ์ ผมก็เลยได้หนังสือเล่มนี้มาแล้วก็เลยย้อนความหลังเราก็จำอะไรไม่ค่อยได้เพราะเราเป็นแค่เด็กป สอง ประมาณนั้นนะครับ แต่ในที่สุดก็สรุปว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จบ้านผมนะไปที่วัดนะภาพทางซ้ายมือก็คือวัดสามชุกสุพรรณบุรี ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ก่อนที่จะไปดูโครงการชลประทานประตูระบายน้ำสามชุกนะครับแล้วก็ทรงประทับแรมที่นั่นหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็อาคารเรือนประทับแรมตอนนั้นเนี่ยครับผมไม่ทราบว่าตอนนี้เขาจัดกันยังไงนะครับไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว แต่ว่าเนี่ยคือประวัติแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเขียน เป็นบทความว่าตั้งแต่เราประทับใจ เรื่องพระเจ้าอยู่หัวตอนเราเป็นเด็กนะตอนที่ไปสามชุกซึ่งผมก็จำจากคนอื่นเขาเล่านะครับเพราะเราไม่ได้ไปรับเสด็จเองแต่มีภาพ แล้วก็เรื่อยมาจนกระทั่งผมโตขึ้นเข้ากรุงเทพหรือได้เข้าเฝ้าอะไรก็จะเล่าให้หมดนะครับบทความนี้ผมตั้งชื่อว่า The King and I นะครับ The King and I แปลชื่อภาษาไทยก็คือพระเจ้าอยู่หัวแห่งชีวิต The King and I ก็เป็นการเล่นคำกับชื่อละครบรอดเวย์นะครับ หรือจากหนังสือ Anna and the King of Siam อันนั้นก็เป็นหนังนะครับ แล้วก็จากหนังสือ The English Governess and the Siamese Court เอามาล้อคำ The King and I ก็คือ The King กับผมนะครับ ว่ามีความรู้สึกผูกพันกับพระองค์อย่างไรนะทั้งโดยตรงโดยอ้อม เป็นบทความถวายความจงรักภักดีเขียนแล้วจะอยู่ที่นั่นไปยาวเลยท่านก็ไปอ่านดูว่า คนทั่วไปท่านกับผมเนี่ยคล้ายกัน ลองกลับไปนั่งเขียนดูว่าแล้วท่าน มีอะไรที่เป็นประสบการณ์เขียนส่วนผมเนี่ยจะเขียนว่าตอนเด็กคิดยังไงโตขึ้นไปยังไงนะแล้วพอมีโอกาสได้เข้าใกล้ชิดได้เข้าเฝ้าแล้วเป็นยังไงนะแล้วจะมีเรื่องสนุกสนุกที่เราเล่าบ้างไม่เล่าบ้างนะบางทีเดี๋ยวมันจะเกินเลยไปก็เก็บอยู่ก็ก็สนุกดีลองไปอ่านดูนะครับบทความชื่อพระเจ้าอยู่แห่งชีวิต The King and I ใน หน้าไทยวิชั่น ดอท คอม นะฮะนอกนั้นโอ้ยมีอีกเยอะเลยนะครับถ้าหากว่าท่าน สนใจที่จะเข้าไปอ่านติดตามดูเรื่องราวเหล่านี้จะมี หนังสือเล่มอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลข่าวสารแต่ว่าเฉพาะเป็นประสบการณ์ของผมเท่านั้นนะครับ แล้วหนังสือต่างๆที่เกี่ยวข้องก็จะมีอยู่ในนั้นอย่างเช่น ตอนหลังเนี่ยมีคนทำหนังสือท่านเห็นหนังสือ อัตชีวประวัตินะครับ เล่มทางมุมขวาล่างสุดอันนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่ได้ทำขึ้นมาสวยงาม แล้วก็จะมีข้อมูลที่เป็นประวัติศาสตร์อย่างเป็นจะเรียกว่าเป็นทางการก็ได้อยู่ในนั้นไม่เกี่ยวกับที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงเขียนนะครับพระเจ้าอยู่ทรงเขียนก็จะเป็น นายอินผู้ปิดทองหลังพระเป็นหนังสือแปลจาก A Man Called Interpret ติโตก็เป็นหนังสือแปล จาก หนังสือชื่อติโตนะครับ นอกนั้นก็จะมีพระมหาชนกอันนี้ก็จะเป็นงานวรรณกรรม จาก ชาดกในพุทธศาสนาเรื่องพระมหาชนก แล้วก็จะมีคุณทองแดงอีกเล่มหนึ่งท่านผู้ฟังก็ติดตามได้นะครับท่านที่ มีความเห็นอื่นใดนะต้องการจะให้ความเห็นและแสดงความเห็นผ่านอีเมลได้เสมอนะครับอีเมลของผมก็คือ โลกยามเช้าโดยกับผมสมเกียรติ อ่อนวิมลที่ ไทยวิชั่น ดอท คอม สมเกียรติ แอท ไทยวิชั่น ดอท คอม มีรายการในบริบทกับโลกยามเช้าสองรายการก็จะ คล้ายๆกัน โลกยามเช้าเป็นรายการสด จันทร์ถึงศุกร์ตอนเช้าในบริบทขึ้น YouTube เท่านั้นเป็นเทปยี่สิบนาทีเรื่องเดียว อาจจะลึกๆเยอะๆหน่อยนะครับนั่นก็เป็นวันศุกร์ In Context ติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออำลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขขอสถาบันพระมหากษัตริย์จงทรงพระเจริญสวัสดีครับ